มันเข้าเรือว่ะมันเข้าเรือมันเข้าเรือ
แม่งเอ้ย ปล่อยมัน
โดน ทางขวาโดนหนึ่ง อยู่หน้าเรือคนหนึ่ง ขว้างระเบิดไปให้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง มีด้านบนอีกนัดหนึ่ง
มันมัน
มันมัน วนบ้านเนี่ย ยังไม่เข้า
ลูกซองว่ะ
ถึงว่าทำไมมันจะรีบเข้าจัง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ลูกซองตาย
สวย หน้าผมตัวหนึ่ง
อยู่ล่างตรงนี้ตัวนึง
ฝั่งนี้เลยพี่ฝั่ง mark ผมเลย รอบๆผมเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันลุงน้ำมันลุยน้ำไปชุบตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตายตายสองตายสอง <laughs> บัสเก็บสแกนหน่อยดิ
โอเค
มันเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวไม่รู้ว่ามาตีหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่
ขอสแกนอีกทีดิระเบิดมาอีกแล้วชิบหายแล้วกู
ตีใหม่มาพี่ตีใหม่มาทางพี่พี่ถอยเลยยก
ทางผมเหรอ
ใช่ใช่ ทางบ้านเล็กเนี่ยฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ
ขึ้นชาร์จว่ะขึ้นชาร์จว่ะ
อ่า
ผมได้แล้วพี่ลงมาประตูนี้
ตาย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 ขอสแกนขอสแกนทีขอ
พี่ลงมาประตูนี้พี่ลงมาประตูนี้เดี๋ยวผมพี่เดือดร้อน
ไปแล้วผมกลับแล้วผมกลับแล้วผมกลับแล้ว
เข้าประตูมาเลยพี่ อ๋อโอเคพี่ลงทางข้างบนได้ไหม
ข้างบนข้างบนข้างบน เล่นข้างบนมีที่ให้เล่นมากกว่า
โอ้ยแมว
ตายอีกหนึ่ง <laughs> ตายหนึ่งตายหนึ่งอยู่ใต้บ้านตัวหนึ่ง ทางขวาทางขวาอันนี้ วินฟิลกูเอาเรื่องว่ะ ล็อกเข้าหัวล็อกเข้าหัวแซด ตายสอง <laughs> วินฟิลแม่งเดอะเบสเหลืออีกหนึ่ง
มันยิงผมอย่างเดียวเลยนะ
เจอแล้วเจอแล้วไอ้อ้วนอยู่ตรงนี้ หมาไปหามัน อยู่ในอำเภออยู่ในอำเภอตรงนี้
ระยะผมไกลมากว่ะยิงไม่ถึง ให้ผมไปช่วยไหมต้องไปแล้วล่ะ
ตาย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 เหลือไอ้เหลือไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่แถวๆนี้ เหลือเกือบแล้ว เข้าไหม
หน้าผม ไปนู่นแล้วนะ ปืนพกผมไม่มีกระสุน เอามันหน่อย ไหวไหม <laughs>
ไม่ไม่ปวดวะ สวย
สวย
เสียงหายอีกแล้ววะเหลือตัวเดียวผู้หญิงใช่ปะ
ตัวนึงอยู่ไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายระวัง
ตัวนึงอยู่ไหน
ติด เป็นที่
ตายตายตายสวยฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลได้ยินไหม
เจ้าเอ๋ยกระสุน
คนละมุมกันเลยอะ
โยโซผมหมดแล้วพี่สามตัว
ไม่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้ไปนะ ไม่เกี่ยวอ่ะไอ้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 นี่ไม่ได้ไปอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ที่นุกยิงอ่ะ
อ่านั่นแหละ ซ้ายมีอีกตัวนะพี่นุ๊ก
ตายหนึ่ง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ถอย
ถอยแป๊บถอยแป๊บถอยแป๊บ
ซ้าย ถอยกันถอยกันถอยกันครับถอยกัน
มา มีคนเดียวแล้วก็วิ่งออกแล้ว มาคนเดียวด้วย
วิ่งออกไปไหน
ข้างในหรือข้างบน
ไม่รู้
ข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
ระเบิด อย่างเงี้ยคอนสติน่าเออเออ ไอ้เหี้ย
ตรงซับ ไม่ชัวร์นะเห็นแป๊บๆ
ผมพาเพื่อนมาแล้วกดดันให้มันเล่น
สวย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  นี่นี่ที่ตรงซับว่า เราจะข้ามน้ำมา โดนหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเหรอ ตาย ต้องให้เอาต้องให้เอาเจ็ดหนึ่งใช้ว่ะ
ตายหนึ่ง
ในล่าสุดเห็นอยู่แถวๆนี้เนี่ยได้จากข้างหลังนั่นแหละ รอด้วยรอด้วย
ถ้ามันเรือมันลอง
มันอยู่ในระยะไง เดี๋ยวผมก็ระเบิดไปรอก่อนรอก่อน
เป็นอยู่นี่อยู่นี่ ปืนเก็บเสียง
เดี๋ยวแป๊บละ ตาย
แถวเนี้ยยิงจากตรงนั้นไม่รู้ยิงจากตรงไหนมาไม่งั้นก็อยู่ตรงไอ้
โดนข้างใน ออกไปแล้วหลัง
ปล่อยไปทางมึงละ ไหนวะ
หลังป้อม
ตรงนี้อ้วนตรงนี้อ้วน มีแหมตัวก็บ่แน่ใจ
บาส
ครับ
บ้านบาสขายกับข้าวขายกับข้าวอ่ะพี่ถามหน่อยสิว่าเปิดร้านอาหารนะพี่ถามหน่อยสิว่า น้ำมะนาวเนี่ยที่ถ้าเราไม่ซื้อเป็นน้ำมะนาวขวดเนี่ยน้ำมะนาวคั้นนี่มันแพงไหม
เฮ้ย ยิงไม่ทะลุ
เอ่อผมใช้มะนาวเป็นลูกพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
ก็แล้วคั้นได้เยอะไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่งบาสตายหนึ่ง
โอเคโอเค
บวกไปก่อนบวกไปก่อน
เสื้อขาวในบ้าน
ผมเฝ้าศพอยู่ผมเฝ้าศพอยู่พี่เล่นข้างนอกไว้อย่าล้มนะผมเฝ้าตัวข้างในอยู่เฝ้าศพอยู่
ได้ได้
เอาโชกบอมดับ
บนบ้านบินบนบ้านโอ้ยมากเลย
ไปแล้วครับกำกำ มันถ้าจะหูเรามันนอกมาตั้งเพ
ตาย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 
ตายหนึ่งสวยสวย
ตายตาย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือผู้หญิงเหลือผู้หญิง ผู้หญิงเมื่อล่าสุด ไม่มีแฟนนี่
ผมมีลูกซองนะผมมีลูกซองเดี๋ยวผมเข้ากัน
เนี่ย โอ้
เอาลูกซอง
แป๊บเดียวกูจอดเลยลูกสองพี่ลูกสองระวังระวัง มาเร็วบาสตัวเดียวตัวเดียวอีกได้คือจบ
ไปชุบเลยไปชุบบีมเลยชุบบีมเลยตายแล้วตายแล้ว
ไม่
โทษที ลืมไปว่าเหี้ยนี่ลูกซอง
เป็นไรไม่เป็นไร ผมก็บอกแล้วระวังลูกซองนะ